สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง BELLBAE Channel วันนี้เราจะมาทำ อี พี การรีวิวของกันนะคะ นี่นะคะ ปึ้ม นี่คือไม้เท้า ไม้เท้าระดับ high-end ชื่อว่าแบรนด์ Ta-Da นะคะ เป็นแบรนด์ของไต้หวัน แล้วก็ดูแพ็กเกจก็ดีนะอ๋อแล้วก็นี่ด้านข้างนะคะ เขายังแบบได้รับรางวัลมากมายเลยนะ มีทั้ง Good Design อะไรนะคะ บาบาบลา ก็เรายังไม่เคยแกะกล่องนี้มาก่อนเลยนะคะ เราจะมา unbox กันที่นี่เลยว่า ไม้เท้าระดับ high-end เนี่ย เป็นยังไง มา ไม้เท้าอันนี้นะคะ เขาออกแบบมาให้ผู้สูงอายุได้ใช้งาน อย่างสะดวกสบาย แล้วก็ไม่ใช่เป็นไม้เท้าแค่อย่างเดียวนะคะ มันสามารถทำเป็นเก้าอี้นั่งได้ด้วย นี่ก็คือแพ็กเกจที่เขาห่อมานะคะ แล้วก็มีคู่มือ เป็นคู่มือการใช้งาน ใช้งานยังไง มีวิธีบอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็ยังมีคู่มือที่เป็นเล่มภาษาอังกฤษ ก็มาบอกวิธีการใช้งานนั่นแหละ แล้วก็รายละเอียดของวัสดุขนาดอะไรแบบนี้ ไม้เท้าอันนี้นะคะ ทางผู้ผลิตเขาเคลมว่าของเขาเนี่ยดีจริง วัสดุเหล็กแข็งแรง แล้วก็พลาสติกตรงนี้สามารถกัน ยู วี ได้นะคะ ก็คือของเขาทนทานนั่นแหละ แล้วก็ไม้เท้าอันนี้นะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเลย แล้วก็พิเศษก็คือตรงนี้ เวลาที่เราใช้ไม้เท้ามันก็จะมียางตรงนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าของเขาเนี่ยกันลื่นได้ดีมากๆเลย เหมาะสำหรับผู้สูงอายุไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยหรือในการใช้ได้อย่างสะดวกเลยนะคะ น้ำหนัก น้ำหนักของอันนี้นะ มันก็คือมันเป็นเหล็กอะ แล้วมันก็ยังเป็นเก้าอี้ได้อีกก็คือไม่ได้ ไม่ได้หนัก แต่ก็ไม่ได้เบา ก็คือโอเคอะ เหมาะสำหรับการใช้งานดี มาดูวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่าว่าใช้ยังไง จากที่ดูคู่มือนะคะก็คือ หนึ่ง วิธีที่หนึ่ง เพียงแค่หมุนล็อกตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเด้งออกมากลายเป็นเก้าอี้เลย เราจะลองหมุนเลยนะ หมุนเลยนะ หมุนเลย นี่นะคะ เขาจะบอกอยู่ว่ามีล็อกสำหรับตัวล็อก แล้วก็หมุนด้านนี้เป็นเปิด เห็นไหม อันนี้ถ้าหมุนเปิดจะต้องหมุนมาด้าน เนี้ยด้านเนี้ยเออพร้อมนะหนึ่งสองสาม ฟุบนี่ คือกลายเป็นเก้าอี้แล้วอะง่าย ง่ายมากๆเลย เพียงแค่หมุนล็อกตรงนี้นะคะ ก็มาดูกันว่า มันเป็นยังไง นี่คือสามารถนั่งลงมาได้เลยนะ แค่หมุนปุ๊บมันก็แบบมันรับน้ำหนักหมดแล้วมันล็อกทุกอย่างแล้วอะ อืม แล้วก็ตัวพลาสติกโครงตรงนี้เขาไม่ได้ออกแบบมาแบบแบนๆซะทีเดียวนะ เขาออกมาเป็นแบบโค้ง แล้วก็แบบรับน้ำหนัก รับเหมาะกับสรีระ ที่แบบก้นผู้สูงอายุเขาก็จะแบบไม่เหมือนก้นสาววัยรุ่นเลยเขาก็นั่งลงไปมันก็จะแบบสะดวกสบายยิ่งขึ้น นะคะ ก็ เนี่ยเขาก็มีการลื่นมาให้ แล้วก็วัสดุที่ใช้ก็เป็นเหล็กอย่างดี แล้วก็มีพวก ลวด แล้วก็โครงสร้างต่างๆที่มันแบบเนี่ยเห็นปะมันเชื่อมลงมา สามารถรับน้ำหนักได้ไม่เหมือนไม้เท้าที่เราเห็นทั่วไปที่เขาแบบทำออกมาเป็นขาเดียว รู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะแข็งแรงมากกว่าเยอะเลยนะ แล้วก็วิธีเก็บ วิธีเก็บก็ง่ายมากๆนะคะ ก็แค่ ดึงตรงเนี้ย มันต้องจับดีๆแหละ ดึงตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็หมุนล็อกปุ๊บ มันก็กลายไปเลย เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดู ขออนุญาตปึ๊บปึ๊บ จับอย่างนี้นะ นี่ แล้วเราก็หมุนให้เข้าล็อกที่เดิม ที่เราหมุนปึ๊บ นี่ก็คือวิธีเก็บ เสร็จแล้วอ่ะ ง่ายไหม เมื่อกี้นะคะ เราเพิ่งเห็นตรงนี้นะคะว่าเขามี option เสริมก็คือเขาซ่อนเชือก มาให้เราด้วยก็คือไม่เกะกะเลยนะ มันอยู่ข้างในแบบนี้นะ เราก็แค่ดึงออกมาเป็นแบบสำหรับใช้งานในการเก็บ เราเอาตรงนี้ไปแขวนปุ๊บ ก็สามารถแขวนเก็บได้เลย แล้วก็เพื่อไม่ใช้ เมื่อไม่ใช้เราก็สามารถพับเก็บมันเข้าไปได้นะคะ คืออันนี้ก็ดีนะ ออกแบบมาแบบได้ดี ไม่เกะกะใช้งานสะดวกดี ปึ๊บ นี่ก็กลายเป็นเก้าอี้เลยนะคะ จะนั่งแบบ ด้านหน้า แบบนี้ เออ นั่งสบายอะ นี่เพิ่งเคยนั่งครั้งแรกนะ คือเก้าอี้ปกติมันจะแบนๆใช่ไหม แต่นี่มัน มันสามารถแบบ ดุกดิกดุกดิก แล้วก็มันโค้ง มันโค้งลงไปอะ สำหรับคนที่สนใจต้องการสั่งซื้อนะคะ ไม้เท้ารุ่น Ta-Da นี้นะคะ เขาก็จะมี สอง ขนาด สอง ไซส์ก็คือขนาด แปดสิบสอง เซนติเมตร แล้วก็ แปดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ส่วนสีก็จะมีทั้งหมด สี่ สี มีสีเขียวก็คือสีนี้เลย สีเขียวชมพูน้ำตาลดำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเบลจะใส่ลิงก์ การสั่งซื้อไว้ให้ละกันด้านล่างนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อน แล้วก็ ครั้งหน้า อี พี ต่อไปเราจะมารีวิวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย ทาดา